เด้อเพราะว่า
สามเจ็ดหก
นี่ตัวนี้นะ
งวดที่แล้วสามเจ็ดหก
ให้ตัวใดนั่น
งวดเมื่อกี้หนูหนูพูดถึง
งวดเมื่อกี้
สามเจ็ดหกเดี๋ยว
งวดเมื่อกี้
สามเจ็ดหกหกเจ็ดก็ถึงตัวนี้ไหม
ก็จังว่า
อืมส่งไปให้ เอฟ ซี ดินี่
แม่นค่ะ
โอ
หนูก็เล่นเจ็ดหกหกเจ็ดนี่หนูก็บอกนะเดี๋ยวเริ่มหนูสิบอกเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาภาพ
้
เลข
นี่ภาพที่บ่ท่านใดนี่
ที่พันได้เขียน
บ่ท่านได้เขียนโอ้นี่เดี๋ยวนี่หกนั่นเจ็ด
ตัวใดเดี๋ยวเพิ่นเขียนให้เนาะ
เจ็ดหก
ครับแล้ววันนี้มึงเอาเด้อครับ
นะครับผม ของน้องน้ำหวานอันนี้ครับ
เขาก็ว่าโอ้ยมันตรงกันกับเลข
อืม
มาแต่ทางนั้นเม็ดเดียวของไผบ่ที่ให้เจ็ดหกน่ะ
งองอเนี่ยผมเพิ่น จับให้เนาะจับปิงปองเสียงทาย
อ่ะร่วงไหร่วงไห
นะครับให้ น้องน้ำหวานนะครับล้วงไหให้ แต่ตัวไหนเนาะใส่ครับผมสมสมัครจะออกตัวไหนครับตุ้งหัวเพิ่นน่ะนี่บ่นี่เด้งองอนี่เด้
เฮ้ย
นี่มาส่องมึงทั้งพี่ทั้งพี่ ฟังทั้งพี่ครับเออนี่นะ
มึงเอาเป็นตัวใดเนาะพี่น้อง
นี่นี่ครับนี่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  แคปไปแคปน้องแคปไปแคปไป แคปหน้าจอไปเด้อ ตัวไหนเนาะ
เห็นเป็นตัวใด
นี่นี่ นั่น
อ้าว
ตัวไหนเนาะเอ้าเอ้า
เอาคุณหลวกเร็วเถอะ
เอา
เอาให้พี่เนยค่ะลูกเอาให้พี่เนยูพี่เนยขออ่าเอาพี่เนยขอแล้ว
ยกขึ้นสูงยกขึ้นส ง เขย่ายังเขย่ายัง
เดี๋ยวแล้วจับเลยอ่ะตัวแรกตัวไหน
คนลูกคน
อืม
เนาะ
คน
เขย่าเขย่า
เอาจับยังไม่ได้
เอา
เอาอ่ะ อ่ะ
ตัวไหนเนาะตัวไหน
อ้าว
อ๋อเปลี่ยนคนอุ้ม
อ้าว อ่ะอ่ะลูกอ่ะ จุลิงจุลิงจุลิง
อืม
เอา ตัวไหนเนาะน้องนวันมันมันเด้อลูกเอาตัวแม่นๆเด้อลูกเด้อ
อืม
เอาเร่งอยู่ครับ
เอายิ้มเอายิ้ม
เร่งอยู่เร่งอยู่
เด้งอยู่เอา
เร่งอยู่ลุ้นลุ้นลุ้นขึ้นมาตัวไหนโอ
เอา
้
อ่ะโอ้ยมีอะไรอยู่ข้างในลูก อ่ะจับให้แม่หน่อยค่ะ ดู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  อืมมาขอเร็วเร็ว
อืม
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นตัวไหนเนาะนี่เนาะ ตัวไหนลูก
เอามา
เอาเลยขึ้นมาสักอันลูก กำลังเรียกอยู่เอาตัวไหนละบัดนี้
อืม
บ่ทันได้อีกเอา อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น
นี่มีอะไรข้างในลูก หยิบมาให้แม่หน่อย อ่ะ
ไม่ครับ เอา
อืมมันเป็นของส่งนี้
เอา ตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เอามาหยิบมาลูกหยิบมา ได้ยัง ปล่อยลงอีก
อ่ะรอบสามครับรอบสาม
อ่ะอ่ะ
อืม
อ่า
อ่าพี่ฟ้า อ่ะเร็ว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 
ตัวตัวไหนเนาะเนาะ
อ่ะขอค่ะ
จะให้ตัวไหนเนาะน้ำหวานนี่เนาะ
เอา
เร็วเร็วเร็วพี่ฟ้าขอนี่นี่
กำลังเร่งอยู่กำลังเร่งอยู่ เอาได้แล้วนั่นเอาตัวไหนเนาะพี่ฟ้า
เอามาแล้ว ตัวไหน
เก้า
เก้าอ้าวเก้านะครับเดี๋ยวยืนยันก่อนครับ
เก้าอ่ะ ไหนขอขอขอดูหน่อย
เก้าเด้อครับ
ได้เก้าเนาะเก้านะครับตัวนี้ได้เก้า
อ่า เก้าอ่าตัวแรกเก้าเด้อครับ
ตัวแรกเก้านะครับเอาลงไปเขย่าไม้เขย่าไม้
อ่า มันมาเด้อน้องน้ำหวาน
อ่าตัวแรกเก้านะครับ
อ่ะพี่ฟ้าขอ
เก่ามาแล้วครับเก่ามาแล้ว
มาตัวไหนเนาะตัวไหนตัวที่สอง
ตัวไหนเนาะ
ตัวที่สอง
น้องน้ำหวานนั่นตัวไหน
อ้าวมาอีกแล้ว
ไม่สอง
สองเก้าสองสองเก้า
หมุนหมุนทางนี้
โอ้เลขสอง นี่ครับม้วนหมุนให้หมุนชัดๆนะครับตัวนี้พวกเขาชัดมันเป็นเอียงกันเออซอยชัด
อ่ะ
คือเสีย
นี
ลบ่ออกแล้ว
นี่อ่ะนะครับผม
อ้า
ครับ
สองนะครับตัวที่สอง
สั่น
นะครับสองนะครับ
สอง เก้าสองแล้วนะครับอ่าตัวที่สาม
เอามักแล้ววันนี้ อ่าตัวที่สามเด้อบัดนี้
สามกันนะครับตัวใดเป็นตัวไหนครับน้องน้ำหวาน
อ่า เก้าสอง
เอาพี่ฟ้าขอพี่ฟ้า
มันมันแล้วลูกเด้อ เอาตัวไหน
เอา วะ
เจ็ดเอา
เจ็ด
เก้าสองเจ็ดอ่ะ
เก้าสองเจ็ด
ไม่ชัด
ขอกล้องนี้นะครับโอ้เก้าสองเจ็ดครับพี่น้อง ทางนี้ได้ชัดบ่ครับ
คือกันมันลบออกแล้ว
เออนี่ก็คือกันครับ
ชื่อกันปะ
อ่ายืนยันเลยครับเด้อเก้าสองเจ็ดนะครับน้องน้ำหวานให้แล้วเก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดนะครับ
ตรงกับเลขอาจารย์ย่าอาจารย์ย่าเท่าไหร่เจ็ดเก้าที
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าโอ
เอาทีนี้ข้อสองตัวน้องน้ำหวานอันนี้
อ่าอ่า
อ่ะ
ขอสอง
ขอสองตัว
พี่ก้า
ตัวล่างขอสองตัวล่าง
นะลูก อ่า พี่ฟ้ามองหน้าพี่ฟ้าแล้ว
ขอสองตัวล่างแล้วน้องน้ำหวาน สามตัวได้แล้วเก้าสองเจ็ด
โอ้มาลุ่นแทนแต่นอบัดทีนี้พี่น้อง
ลุ้นลุ้น
เอามาแล้วสองตัวแล้วตัวเดียวโอ้
โอ้โห
บังเดียวเลยครับโอ
บ้างเดียวสองตัว้ ตกใจ
ตกใจ
ห้าแปด
ตัวไหน
ห้าแปดพี่น้องโอ
ห้าแปด
้
จับมาที่ขอสองตัว
ห้า ขอสองตัวได้สองอันเลยครับห้าแปดพี่น้องห้าแปด
ห้าแปดห้าแปดเด้อโชว์นิดนึง
โอ้ห้าแปดครับยืนยันชัดเจน
ตบมือไอ้เก
อ่ะห้าแปดน้ำหวาน้
โอ
ตัวให้ได้ห้าแปด
ตบมือลูกตบมือเก่ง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 
เออเก
ห้าแปดนะครับห้าแปดสามตัวได้เก้าสองเจ็ดได้ห้าแปดนะครับสำหรับน้องน้ำหวานจับปิงปองเสียงทายให้นะครับ
โอ
อื้ ม
งามงามงามครับงาม เก้า สองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
ห้าแปด อ่านะครับผมสำหรับน้องน้ำหวานก็โดยสังเขปน้องน้ำหวานก็เป็นเด็กน้อยที่มีเส้นนะครับว่าพ่อแม่นี่แม่นี่มีโศกกับน้องน้ำหวานนี่ตั้งแต่ใดครับผม
ตั้งแต่เขาเกิดอยู่ในท้อง
ตั้งแต่ในท้องกับแม่นตอนอยู่ในท้องนี่เพิ่นให้โชคแบบใดครับน้องน้ำหวาน
ให้หยิบลอตเตอรี่ก็ถือ
โอ้
ถือแต่ลอตเตอรี่
หมายถึงตอนอยู่ในท้องไหมครับหมายถึงว่าแม่นี่ไปหยิบลอตเตอรี่ใบใดก็ถือเลย
แม่น แม่นจ้ะ
บัดนี้หลังจากที่ออกมาแล้วจากท้องแล้วนี่ให้แบบใดครับตอนนั้น
ออกมาเลยก็ให้กัน
ในเส้นผมหรือจังใดเพิ่นมันนะ
บ่จับกำข้าวสารเป็นตั้งแต่ไอ้นี่เลย
โอ้ได้น้ำจากกำข้าวสาร มาเรื่อยๆ
แม่นแม่นบ่กำงวดที่แล้วที่ได้เจ็ดสิบเม็ดเห็นบ่
ครับ
แม่นครับคำที่เรางบก้อนที่ส่งให้
ครับ
อืม
ให้เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ออกศูนย์เจ็ด
แสดงว่าในหมู่บ้านเฮานี่ก็ถือน้ำเพิ่นเรื่อยอยู่ตัวนี้ครับ
แม่นค่ะก็บอกเพิ่นอยู่ผู้ใดถามก็บอกค่ะ
อืมน้องน้ำหวาน
งวดล่าสุดได้ตัวเดียวกันสามหกเจ็ดเนาะ
ครับสามหกเจ็ด
ในสามหกเจ็ด
อ่ะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเขียนให้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวแจ้งให้เนาะ
แจ้งให้ครับผม
สำหรับน้องน้ำหวานนะครับ
หลายแต่ว่าส่งหลายเจ้า
อืมหลายๆเจ้าตัวนี้
แม่นค่ะ ฝัน
คันฟันร่วมกันนี่คือได้เลย
เนี่ย ถ้าต้องซื้อเจ้าละห้าสิบสี่สิบสามสิบสี่สิบเอ้ยสัตว์ เขาสิชั่วบ่กับเรา
จะช่วยอะไร
อีหลีตัว
เจ็ดห้าแปด แยกให้เก้าสองเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับผมสำหรับน้องหวานก็ให้โชคถูกมาตลอดนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าเอาไปลุ้นด้วยนะครับผมกับสลากกินแบ่งนะครับ
ยืนยันชัดเจนเด้อครับพี่น้องนะครับน้องน้ำหวานหนึ่งเมษายนนะครับเก้าสองเจ็ดนะครับจับปิงปองได้แล้วก็จับได้อีกครั้งที่สองจับสองตัวมันจับมาสองลูกเลยห้าแปดเขาก็มาแจงเอาเก้าสองเก้าเจ็ดสองเจ็ดนะครับพี่น้องเขาแคปไว้ด้วยครับเด้อแคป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  บัดนี้ก็เอาไว้นี่แหละครับผมนะครับ กระดาษเดิมใบเดิมนะครับเราก็จะเอาไว้นี้เลยนะครับเวลาเรามามาหาขอกับน้องน้ำหวานอีกเราก็จะเอากระดาษนี้แหละครับมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีตัวเลขตัวไหนอย่างไรนะครับผมอ่ะครับท่านผู้ชมนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับแนวทางของน้องน้ำหวานก็ได้แล้วเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ